เก็บตัวดึงหัวใจความรักจะเกิดขึ้นมาแบบไหนอย่างไรคงไม่สำคัญถ้าเธอรักด้วยทั้งหมดทุกสิ่งที่มันเป็นฉันในชีวิตนี้แค่นั้นที่ใจฉันต้องการแม้นานแค่ไหน จะเป็นความรักหนึ่งเดียวที่ใจ ฉันต้องการ
พี่น้องประชาชนที่มาเยี่ยมตลาดวัฒนธรรมนะครับในนามของคณะวิทยาการนะครับตัวแทนคณาจารย์จากคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาเยี่ยม นะ
มันเราไปทำปุ๋ยเราจะใช้ขี้เกยนะครับขี้เกยขี้งัวแล้วก็ใจมาตัวพยวกมันจะออกกลิ่นกลิ่นนะถ้าเมื่อเราไม่จ่ายว่าเจอตอนนี้มันจะมิ้นนานนะครับ ตอนนี้ก็ นี่คนนี้ผู้ป่วยโรคไตมาเกือบยี่สิบปีเลยนะครับ <laughs> ต้นนะครับรุ่นนี้ต้น <laughs> เราจะทำงานอยู่แต่เรื่องของชีวภาพทั้งหมดก็คือของแกจะไม่มีเรื่องของเคมีเลยในการมาจ่ายในเรื่องของปลูกผักนะครับ กับสุขภาพก็มันก็ดีขึ้นนะครับเพราะไม่มีเคมีอยู่ในในตัวเรานะครับ ครับจะมากวนนะครับ ของแกมีสองโรงเรือนนะครับการโรงเรือนของแกก็ตกประมาณโรงเรือนละประมาณสี่พันกว่าบาทนะครับได้ต่อต่อต่อโรงนะครับ ใกล้ส่วนมาก็เป็นใกล้ทำเที่ยว โรงพยาบาลนะครับใกล้โรงพยาบาลใกล้ ใกล้ผู้อาจารย์มุ่งที่คนที่รักสุขภาพนะครับรอปักมันน่าจะเป็น แต่วันนี้เป็นรำนะครับรำละเอียดต้องกวนให้เข้าจนว่าเลี้ยวมันเลยนะครับ หัวใจรักของการทำปุ๋ยนั่นคือตัวนี้เลยนะครับเราต้องหมดว่าถ้ามันเราไปเอาขี้ไก่มักบางทีขี้ไก่เนี่ยขี้ไก่มันจะมีเชื้อราในแกลบมันอาจจะมีเชื้อราพอเราไปถึงปลูกผักกันไปถึงผักเราจะหนาวหมดมันจะเป็นเชื้อราติดที่ดินมั่งติดที่รากผักมั่งไม่สามารถที่ว่าที่จะเดินเติบโตได้นะครับแต่มันเป็นเชื้อราตัวนี้มันจะก้าวเชื้อราตัวนู้นไอตัวเชื้อราไม่ดีไปหมดนะครับ หลังจากตัวกวนเลยนะครับกวนจนว่าก้าวกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับปิดหน้าปิดว่าอะไรปิดว่าละเอียดเลยครับปิดว่าให้จนว่าเรียกว่าแม่งก้าวไม่ได้นะครับแต่พอแม่งก้าวได้มันจะเป็นนอน มันจะเป็นนอนมาเลยนะเราจะบอกผู้แมงลูมหรือว่าแมงวันตัวเล็กๆแมงวีอะไรแบบนี้มันจะก้าวไปอยู่ในในประโยชน์ก็มันจะมันจะเป็นนอนมัดเป็นนอนมัดจ่ายไม่ได้ครับจ่ายไม่ได้เพราะว่าเชื้อราตัวนี้มันเป็นเชื้อรามีชีวิต
เรื่องของการทำเครื่องแกงค่ะ ไม่ทราบว่า
你问我爱你有多深？
นะคะมีหลายชนิดนะคะ โดยเฉพาะของบ้านเรานะคะ ก็จะทานพวกแกงส้มนะคะก็ได้มีสาธิตการทำแกงส้มไปแล้วนะคะถ้าใครไม่ได้มาชมก็ถือว่าพลาดแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นมีเรื่องของการสาธิตการทำ
ลูกได้เรียนรู้วันนี้นะคะก็เกี่ยวเกี่ยวกับไตปลาคั่วกลิ้งนะคะไตปลาคั่วกลิ้งเนี่ยจะพูดถึงประวัติความเป็นมาของแต่ดั้งเดิมให้เด็กๆได้ทราบนะคะเด็กๆปัจจุบันนี้คุณแม่หวังว่าคงจะไม่เคยรู้ว่าการไปวิทย์ลูกพลักหรือว่าไปวิทย์ลูกพลักในกลางหน้านะคะไปจับปลาในหน้าในน้องเนี่ยตัวเล็กๆตัวเทียนี่มันไปหรือสมัยแต่แรกนะคะสมัยแต่แรกพอของคุณแก้วของเมกาชีพทำหน้านะคะเป็นเกษตรกรการไถนาใช้ปลาใจไถใจวัวพอไปไถนาก็ตอนปลานะคะจะเห็นว่ามีปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะการตอนนี้ต้องประหยัดนะคะต้องประหยัดทำกับข้าวหรือว่าทำอาหารแบบที่เนี่ยทำหรือให้เก็บได้นานที่สุดเอาปลานั้นมายางนะคะเอาปลามายางเก็บไว้หรือว่ามาปิ้งนะคะมาปิ้งเก็บนายกก็ได้รู้จักแล้วนะคะว่าเกิ จะไม่ไม่ยังไม่เสร็จนะคะจะย้อนยุคไปถึงรุ่นคุณครูครูแก้วเนี่ยรุ่นป้าป้าเนี่ยนะคะที่เราถึงผู้บริโภคนะคะอ่าไตปลานะคะเป็นปลาย่างนะคะปลาย่างปลาซาบะย่างมาร้อนๆเลยค่ะแกะเอาก้างออกเอาเฉพาะเนื้อนะคะเอาเฉพาะเนื้ออ่าส่วนผสมทั้งหมดนะคะเด็กๆที่นั่งอยู่อาจจะมองไม่เห็นนะคะขั้นต้นนะคะก็จะนำตะไคร้นำข่าแล้วก็หอมกระเทียมใบมะกรูดมาทุบนะคะทุบทุบทุบให้แตกใส่ลงไปในหม้อใส่น้ำนะคะตั้งไฟพอเดือดแล้วก็ใส่ไตปลากับเคยปลาอ่ารู้จักเคยปลากันไหมคะต้มนะคะต้มให้มันสุกต้มให้เคยปลาเนี่ยแหลกนะคะเหลวเสร็จแล้วมากรองใส่กระทะอ่านะคะใส่กระทะเมื่อกี้เด็กๆจะไม่ได้เห็นขั้นตอนการต้มนะคะต้มยังมีเศษอยู่ในหม้อนะคะมาต้มตอนนี้ขั้นตอนทุกอย่างที่นะคะเจ็ดขีดตะข่าข่าประมาณสองขีดนะคะตะไคร้สองขีดใบมะกรูดตามสมควรนะคะแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ประมาณหนึ่งขีดนะคะก็ใช้ไฟตอนแรกเราใช้ไฟแรงได้นะคะในการผัดเพราะว่าน้ำมันยังเยอะอยู่นะคะแต่พอมันเริ่มงวดหรือว่าเริ่มแห้งเราค่อยๆลดนะคะลดไฟลงถ้ามันไฟร้อนหรือไฟแรงเกินไปเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะไหม้แล้วก็มาสอบถามกันได้นะคะเป็นการถนอมอาหารแล้วก็
อ่าแล้วมาดูวิธีการห่อนะคะ สังเกตนะคะเขาจะห่อ พี่เขาจะห่อ อันเดียวแล้วก็แบ่งครึ่งใช่ไหมนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
สงสัยว่าทำไมเอ๊ะทำไมสลัดโลทำมาแล้วเท่ากันก็สงสัยทำไมหัวท้ายเท่ากันเลยทำยังไงเนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเทคเทคนิคในการทำอะค่ะเทคนิคในการทำเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็สงสัยเหมือนกันแต่ว่าก็ทำยังไงมันไม่ไม่ใช่เหมือนกัน
สงสัย ทำไมมันถึงเท่าเหมือนเท่ากันเลยอ๋อพอมาเห็นก็ทำอ๋อเขาทำแล้วเขาก็ตัดครึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
แบ่งครึ่ง กล่องหนึ่งนี่ประมาณกี่ชิ้นได้คะเจ็ดชิ้นนะคะ
เจ็ดชิ้นนะคะเจ็ดชิ้นนะคะสามสิบบาทค่ะ
เจ็ดชิ้นสามสิบบาท